ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร และเราก็รำพึงต่อจากเมื่อวานนี้เรื่องของกษัตริย์และนาโบทเนี่ยนะครับ พระเจ้าบอกให้เอลียาไปบอกกษัตริย์และมเหสีว่า พระองค์รับทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว และพระองค์ยังบอกว่าณที่สุนัขเลียเลือดของนาโบท สุนัขจะเลียเลือดของพวกเขาด้วย ท่านยังเตือนสติกษัตริย์และมเหสีว่า พระเจ้าจะนำหายนะมาสู่พวกเขา จะทำลายลูกหลานให้สิ้นไป และจะทำลายล้างผู้ชายทุกคนในตระกูล กษัตริย์ สำนึกผิด และขอโทษต่อพระเจ้า และด้วยการอดอาหาร และสวมเสื้อผ้ากระสอบเป็นการชดเชยบาป และเราก็เห็นว่าพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาสงสาร ก็ให้อภัยพวกเขา ซึ่งความผิดครั้งนี้จะทำให้นาโบทกลับคืนชีพไม่ได้ แต่พระเป็นเจ้าก็เมตตา สงสาร กษัตริย์อาหับและมเหสีเนี่ยนะครับ และให้อภัยเขาเพื่อให้เขามีชีวิตใหม่ ซึ่งพระวรสารวันนี้นั้น พระเยซูเจ้าเปลี่ยนจุดยืนของคนสมัยที่พระองค์สอนว่า ให้รักเพื่อนบ้านและให้เกลียดศัตรู พระองค์สอนเขาให้คิดใหม่และทำใหม่ คือรักศัตรูและภาวนาให้คนที่เบียดเบียนเขา นี่เป็นวิธีเดียวที่ทำให้เขาเป็นคนดีบริบูรณ์เหมือนพระบิดาเจ้าสวรรค์ เราทุกคนเป็นบุตรของพระบิดาองค์เดียวกัน เราจะถือศาสนาอะไร ไม่ว่า เราจะอยู่เป็นชาติไหนไม่สำคัญ แต่เราทุกคนเป็นบุตรของพระบิดาองค์เดียวกันนี่นะครับ พระองค์เป็นเสมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างเหนือคนดีและคนชั่ว นั่นหมายความว่าพระองค์รักให้โอกาสแก่ทุกคน เป็นต้นคนชั่วให้ได้กลับใจ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์